สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาลีจันทร์ พาแซ่บ สิพาไปเฮ็ดยำปลาแซลมอนค่ะมื้อนี้อยากกินปลาแซลมอน <laughs> ซื้อมาจากแมคโครค่ะ มีความอยาก นี่ค่ะเขาไปตำค่ะ ขาดบ่ได้หรอกค่ะปลาร้า ตำ ใส่ปลาร้าคือตำส้มตำเขาเลยค่ะ แต่ว่าเป็นตำปลาแซลมอน นี่คือแซลมอนเขาเด้อค่ะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดน้ำยำมาราดเลยค่ะ อันนี้เราหั่นเป็นชิ้นไว้ ไปเฮ็ดน้ำยำกันค่ะ อันนี้เครื่องที่เราจะไปตำแล้วค่ะ ไปเฮ็ดยำคือตำมะกอตำบักหุ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง ถั่วหอมเปรย์ถั่วฝักยาวกระเทียมมะนาวพริกค่ะ อันนี้ข้าวโพด อยากใส่ค่ะพี่น้องอยากกินก็เลยใส่ ใครว่าอยากใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ อันนี้ พอดีไปเห็นข้าวโพดต้มอยู่ตลาด ก็เลยเอามาใส่ กิน นำกัน นี่คือปลาร้าค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้คือกันละปลาร้าเนี่ย กินได้ทั้งอาหารอีสานอาหารไทยฝรั่งญี่ปุ่นค่ะ ได้หมด ปลาร้าแซ่บนัวเฮาค่ะพี่น้อง อุ้ยกระเด็นบาทแรกก็กระเด็น มาตำพริกกันก่อนค่ะพี่น้อง ตำพริกตำกระเทียมใส่กันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง ครั้งนี้เขาจะเฮ็ดรสเปรี้ยวหวานค่ะ น้ำเดี๋ยวเป็นน้ำยำออกเป็นน้ำยำอย่างน้อยนะพี่น้อง ตาลปี๊บใส่ตู้เย็นไว้ แข็งเป๊ะเลย
ตำน้ำตาลปี๊บ ให้แตกจากหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง ไม่ได้มาเฮ็ดด่วน อยากเฮ็ดให้เฮ็ดนา ก็เลยมาถ่ายคลิปด่วนค่ะพี่น้องห่างหายไปหลายมื้อ
ต่อไปใส่ มะนาวค่ะพี่น้องเดี๋ยวมะนาวเขาเลยบอกง่ายค่ะมะนาวเขาแตกชวกๆเลยค่ะ ปลูกเองค่ะไร้สารพิษ ลืมถั่วพี่น้อง ถั่วฝักยาว <coughs> ตำแต่อย่างน้อยก่อน ได้กินพริกแล้ว ไอ คันคอเลยค่ะพี่น้อง ต่อไปใส่ <coughs> น้ำปลาค่ะพี่น้อง น้ำยำ ถือกินพริกแล้วไอ ปลาร้าค่ะเขย่าขวดก่อนดื่ม นี่ละค่ะให้ไรเฮา ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว มักหลายใส่หลายแต่มักค่ะ อันนี้มักปลาร้าค่ะ อีสานแท้ ผงนัวค่ะพี่น้องผงชูรส มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย มักหลายแซ่บหลาย ต่อไปมะเขือเทศค่ะ เกลือเคี้ยวปาดใส่
สีสัน
ปาดเปลือกบักนาวใส่น้ำพี่น้อง ให้ดู สวยงามกลมกล่อมสีสันน่ากินพร้อม นาวเขา ปลูกเองไร้สารค่ะ นี่ค่ะน้ำยำเขาก็ เสร็จแล้ว ซิมก่อนค่ะพี่น้อง <coughs> ซิมน้ำยำก่อน เปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง แซ่บนัวแล้ว เสร็จแล้วใส่ข้าวโพดเลยไปพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมใส่หอมเปรย์พี่น้อง <laughs> หอมเปรย์หอมเปรย์ โอ้ยลืม ใส่หอมเปรย์ก่อนค่ะ
พี่น้องนี่ใส่เนาะ ขาดไม่ได้เลยนี่ หอมเขาค่ะ
โพดค่ะพี่น้อง มาใส่ก็ได้เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ อยากกิน เป็นตำข้าวโพดน้ำก็ได้ นี่ก็ได้กินเป็นตำข้าวโพดเลยเด้นะพี่น้อง อุ้ยเฮีย <laughs> โอ้มันนี่จะเป็นจังไดบุ ทุลักทุเล เฮ็ดหยังก็เลย เดี๋ยวเราไปราด แซลมอนเขาเลยค่ะพี่น้องเขาบ่เอามาใส่ในครกเพราะว่ามันสิมุนค่ะแซลมอนเขามันอ่อนอยู่แล้วเขาเอาไปราดในจานเอาค่ะ เสร็จแล้วเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมา เทใส่ปลาแซลมอนค่ะน้ำซุปเอาน้ำยำ <laughs> น้ำยำ นี่ ต้องปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอน พี่น้อง แซลมอนข้าวโพดค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ยำปลาแซลมอน หรือว่าตำปลาแซลมอนนี่นะคะ ใส่ปลาร้า สิซิมให้เบิ่งพี่น้อง บ่เคยกินคือกัน ลองเบิ่งครั้งแรก สุดยอด หอมปลาร้า หอมมะนาว แซ่บหลาย สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี ปกติเอามากินกับอันวาซาบิ วาซาบิกับซอสโชยุว่าซั่นว่า มันเลี่ยน เอามาเฮ็ดจั่งซี้ สุดยอดเลย แซ่บลื่นกันคักอยู่ แบบนี้สุดยอดแล้ว ถึงเลย จะคำนะ ดูมาใกล้หน่อยค่ะ ให้ที่หนึ่งเลยพี่น้อง ตำปลาแซลมอนใส่น้ำปลาร้า ที่หนึ่งจริงๆ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บนัว
ป๊าด คือเจ็ดก้อนใหญ่แต่นะ
เอาก็ตอนส่ำนี้ล่ะพอคำอ่ะ
ว้าย
พี่น้อง คุยปลาร้า
เอ้ย
คุยปลาร้าแซ่บนัว สุดยอดพี่น้อง ให้ที่หนึ่งเลย แซลมอนของเรา กินคนเดียว สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันให้กำลังใจกันมาตลอดค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ